โอ้โห
โปรดีโปรดังโปรปังโอ
โอ้กันไม่หยุดอ้ย่างแน่นอนครับผม
หนึ่งแถมหนึ่งอีกด้วยฝนตกก็ไม่หยุดแดดออกก็ไม่หยุด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแฟนๆบักโพทุกท่านนะคะและสวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะวันนี้ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจไปพร้อมๆกัน
อือฮึ
ที่ตื่นเต้นอ่ะไม่ใช่อะไรที่ตื่นเต้นอ่ะก็เพราะวันนี้พวกเรามาทำคลิปโปรโมทร้านโปรโมทของดีๆให้กับแฟนเพจของพวกเราทุกๆค
ใช่แล้วครับผมเพ้ราะว่าเราเป็นหนึ่งใน5เพจนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมฝากร้านฝากไลค์กับ
นเย
J&T Express ที่วันนี้เราจะโปรโมทสินค้าและผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับแฟนเพจของเราครับผม
โอ้โหคือเราเป็นเพจเซเลบก็อย่างนั้นพ่อ
เป็นเพจเซเลบกับเขาแล้ว
ว้าเพจเซเลบว่ะ
นะอ่ะเมื่อกี้บอกว่าเราตื่นเต้นไปแล้วเนี่ยนะฮะตื่นเต้นผ่านไปแล้วเรื่องดีใจเหรอแม่
ก็ต้องดีใจแบบโอ้ไม่หยุดเลยทีเดียว
นี่ต้องบอกว่าโอ้แบบไม่หยุดกันเลยทีเดียวเหรอ
ใช่ก็เพราะว่าแคมเปญนี้ไม่ใช่ว่ามาโปรโมทร้านของตัวเองไง
อ่าฮะ
ที่ดีใจก็เพราะว่าดีใจที่ได้ดีใจกับพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าออนไลน์ที่ได้รับเลือกให้พวกเรามาโปรโมทร้าน เย้
และวันนี้นะครับเราบอกเลยว่าเราจะโปรโมทกันแบบว่าเต็มๆกันไปเลยเอาแบบเรียวๆและที่สำคัญไม่ได้โปรโมทแค่สินค้าเดียวร้านค้าเดียววันนี้เอาแบบจุใจที่สุดเราโปรโมทถึง3ร้านค้ากันเลยทีเดียว
งั้นก็ต้องให้แฟนเพจของเราอ่ะดูพวกเราไปเรื่อยๆนะคะว่าวันนี้มีโปรดีโปรดังโปรปังมาฝากทุกๆคนด้ว
ถ้าพร้อมแล้วผมว่าเราไป
ย ไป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 
กันเลยดีกว่าครับผม ใครที่ชอบงานแต่งบ้านด้วยงานจักสานจากหวายทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตะกร้าหวายถาดใส่ของบอกเลยว่าร้านนี้งานดีงาน handmade ทุกชิ้นกับร้านเรื่องของหวาย
ใครที่หาตัวเลือกในท้องตลาดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Body Care เพจนี้มีตัวเลือกที่น่าสนใจใช้ดีอย่างไม่น่าเชื่อกับสบู่กากกาแฟบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆกับแบรนด์ Pure Soap และคนที่ชื่นชอบการใส่กางเกงยีนอันนี้ห้ามพลาดกับกางเกงยีนหลากสไตล์ใส่แล้วหุ่น fit firm เดินไปจ่ายตลาดแม่ค้าทักวินมอเตอร์ไซค์เซลกันเลยทีเดียวกับร้าน VT Shop
เริ่มร้านแรกเลยดีกว่าร้านเรื่องของหวายมันเป็นงานฝีมือของคนไทยซึ่งเดี๋ยวนี้มีน้อยลงขึ้นทุกทีทุกทีนี่มีทั้งตะกร้าเนี่ยผสมหลายไซส์เลยนะครับทั้งถาดกลมถาดรีนะฮะตะกร้าไซส์เล็กนี่อันนี้ก็สวยที่ตะกร้าหูหิ้ว
ใช่เลยค่ะ ใช่ อันนี้เวลามาใส่แบบว่าขวดนมลูกผ้าอ้อมลูกอะไรอย่างนี้หัวเตียง
หรืออะไรก็ได้บางคนก็อาจจะใช้ไซส์นี้ไปใส่พวกเสื้อผ้านี้ไปซักก็ได้
อ่ะฮะ
บางคนก็เอาถาดไปใส่ผลไม้แต่งสวยงามแต่ว่าทำไมถึงเป็นเรื่องของหวายมันมีเรื่องราวอะไรเหรอในเรื่องของหวายเนี่ย
ใช่ค่ะถูกต้อง ก็เพราะว่ามันมีเรื่องราวของหวายเนี่ยนะคะก็คือมีนักศึกษาจากจังหวัดเชียงใหม่เขาเป็นคนที่แบบว่าเวลาเขาอยู่หอพักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อยากได้มาใส่ผ้าที่ใช้แล้วเอาลงมาซักตามหอพักอะไรเงี้ยปรากฏว่าเขาไปซื้อเนี่ยราคามันสูงมากเขาก็เลยไปเสาะแสวงหานะคะชุมชนที่ทำตะกร้าหวายในราคาที่เขาจับต้องได้และในราคาเรียกว่าในราคาที่ถูกนั่นเอง
เปลี่ยนจากที่จะเป็นผู้บริโภคกลับกลายมาเป็นผู้ผลิตและที่สำคัญนะครับก็ส่งเสริมอาชีพของชุมชน
ใช่ ก็ ใช่ ใช่ค่ะ
ในระแวกนั้นๆด้วยให้เขาเนี่ยเขาเรียกว่าแบบมั่นคง
ใช่ ใช่แล้วน้องเองเนี่ยนะก็มีรายได้
อย่างตะกร้าไซส์ใหญ่หูหิ้วนี่นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ170 บาทนะครับและ
ใช่เท่านั้นเอง
ลงมาไซส์นี้นะฮะก็จะอยู่ที่ 120 ตะกร้า 3 ใบนี้นะครับผมเป็นชุดนะครับ มีทั้งไซส์ใหญ่กลางเล็ก ใบใหญ่นะครับผมอยู่ที่ 250 ใบกลางนี่อยู่ที่ 230 และใบเล็กนี่นะครับอยู่ที่ราคา 200 ถ้าเรามาบวกเลขรวมกันเนี่ยก็จะอยู่ที่ 680 แต่ถ้าเกิดคุณไปซื้อกับน้องเขาเนี่ยนะครับทั้ง 3 ใบรวมกันน้องก็ให้พิเศษเลย อยู่ที่
600 บาท
600 บาท แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นสำหรับแฟนเพจของเราเห็นไหมฮะตะกร้านะหรือว่าถาดทรงรีนะครับทรงกลมนะฮะตะกร้าใบเล็กมีหูไม่มีหูแบบนี้ธรรมดาอยู่ที่ใบละ
ครับผม
35 บาทนะครับผมและปกติถ้าเกิดคุณไปซื้อที่เพจเรื่องของหวายนะครับปกติเนี่ยนอกจากใบละ 35 แล้วเนี่ยยังมีพิเศษนั่นก็คือ 3 ใบ
3 ใบร้อย
100 บาท แต่วันนี้พิเศษไปกว่านั้นครับผมกับเพจบักโพของเรา 4 ใบ100 เดียว
4 ใบร้อยเดียวใช่
4 ใบ 100 เดียว และที่สำคัญไม่ใช่ว่าคุณต้องซื้อตะกร้า 4 ใบนะ คุณซื้อตะกร้านี่ใบหนึ่งก็ได้ มีหูหิ้วใบหนึ่งก็ได้
คละลายคละแบบ
ถาด คละแบบได้เลย 4 ใบ
ใช่
100 พิเศษสุดๆ เข้าไปส่องเข้าไปตามกันได้เลยนะครับ ที่ Facebook Page เรื่องของหวาย Line @060BDGSE หรือทาง Instagram waii.story Shopee waii.story หรือโทร 0864374346 บอกว่าเป็นแฟนเพจของบักโพคุณได้สิทธิ์ 4 ใบร้อยทันที ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนะจ๊ะ อย่าลืมงานคราฟต์ดีๆ แบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆ พร้อมกับราคาที่งามๆ
ใช่
แบบนี้ สินค้าต่อไปนะครับ ดูไม่ใหญ่แต่บอกเลยว่าของเขาดีจริงๆกับสินค้า Pure Soap
เพียวโซฟมันมีความพิเศษยังไงมันคือสครับกาแฟต่างหากล่ะ
ก็คือเป็นสบู่กากกาแฟ
ใช่แล้ว
ที่มีความบริสุทธิ์มาก
ส่วนผสมจากกากกาแฟเข้มข้นใช่เป็นสายพันธุ์อาราบิก้าด้วยนะช่วยให้ผิวกระจ่างใสพ่อสามารถลดสิว
เป็นสบู่ออร์แกนิกที่สามารถใช้ได้ทั้งร่างกายหน้าก็ใช้ได้ด้วย และที่สำคัญเดี๋ยวขอจับ
ใช่ เพราะว่าความพิเศษของเขานี่
บ้างดิ อุ้ยทำไมมันนิ่มอ่ะแล้วหอมอ่ะคือตอนนี้ได้กลิ่นเนี่ย
คือ อยากกิน
อยากกิน เหมือนขนม
เพราะฉะนั้นเวลาแม่ใช้นะแม่เอามาใช้เพื่อให้พ่ออยากจะกินแม่ไง
มีความแบบว่า แน่นๆนุ่มๆเอ้ยมิน่าล่ะมัมมัมมัมและที่สำคัญ
นี่ ความพิเศษของเขานี่พอออกมาแล้วนี่นะใส่ลงไปในถุงนี่นะปึ๊บแล้วก็ยียียีมันจะทำให้เกิดฟองนุ่มขึ้นมาเป็นโฟมอ่ะ
นี่นอกจากสครับแล้ว ทำอะไรได้อีก คือยังไงโฟมจะทะลุผ่านนี่ขึ้นมาเหรอ
ใช่ค่ะแล้วเราก็สามารถเอาเนี้ยขัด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 ที่ตัวใช่ไหมแล้วโฟมที่ทะลุออกมานี่นะพ่อมันจะมีความนุ่มค่ะเราสามารถเอามามาร์กหน้าได้สบู่ก้อนทั่วไปเวลาเราใช้ใช่ป่ะมันจะแบบว่าผิวจะค่อนข้างตึงๆอ่ะ
อือฮึ
แต่เนี้ยพอใช้เสร็จแค่เช็ดตัวแล้วเหมือนแม่ได้
อือฮึ
มีโลชั่นเคลือบผิวมาแล้วอ่ะ
โอ้โหในก้อนเล็กๆแค่นี้นะครับผมสรรพคุณนะครับแน่นหนาขนาดนี้ผมว่าหลายๆคนเนี่ยต้องอยากรู้แล้วว่าสามารถหาซื้อได้ที่ไหนแล้วที่สำคัญวันนี้มาอยู่ในเพจบักโพแล้วเนี่ยนะครับกับ
ใช่
J&T Express Thailand เนี่ยโปรดังโปรปังโปรพิเศษของเขานี่คืออะไรจ๊ะ
ปกติแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
ขายนะคะก้อนละ179 บาท
อือฮึ
แต่สำหรับแฟนเพจบักโพนะคะ
อ่าฮะ
เราจะขาย 99 บาท และยังไม่พอเพียงเท่านั้น 1 แถม 1 อีกด้วย
หมายถึงว่าธรรมดาแล้วเนี่ยก้อนละ 179 บาทแต่วันนี้ถ้าเกิดคุณเข้าไปที่เพจของ
ถูกต้อง
Pure Soap นะครับผมแล้วบอกว่าคุณเป็นแฟนเพจของบักโพคุณได้เลยทันที
ใช่ค่ะ ใช่
1 แถม 1 ในราคา 99 บาท
ถูกต้อง
ครับผม Facebook นะฮะ Pure Soap Coffee Scrub .th หรือ
.th นะคะ
IG นะฮะ puresoap.th
เขาก็มี Line แอดนะคะ แอดนะคะ มี at sign ข้างหน้าด้วยนะคะ Pure Soap หรือโทร 0825196556
ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปีแล้วค่อยไปลุ้นกันว่าของขวัญพิเศษนั้นคืออะไรบ้าง ร้านสุดท้ายครับ ร้านนี้ร้าน VT Shop ร้านกางเกงยีนผู้หญิง ถ้าพูดถึงกางเกงยีนผู้หญิงก็ต้องให้แม่สินะ
ร้านนี้นะคะเขาขายดีมากๆ เจ้าของร้านไลฟ์สดขายเองตั้งแต่
อ่าฮะ
7:30 ถึงบ่าย 3 โมงทุกวันศุกร์ถึงวันจันทร์
พ่อเกือบใส่ได้เนี่ย ได้ปะ
อ่ะ ก็ใครที่บอกว่าเฮ้ยตัวเองใส่กางเกงแล้วมันจะสวยไหมอะไรยังไงร้านนี้นะเขาเป็นกางเกงยีนที่ผ้านุ่มใส่สบายใส่แล้วทรงสวยแน่นอนเพราะเขามีทั้งทรง
อ่าฮะ อือฮึ อือ
boy ทรง slim ทรงลิซ่าแบล็คพิงก็มีนะ
ก็คือมีหลากหลายรุ่นหลายสีหลายสไตล์
Yes sir ดูนางแบบของเราที่ใส่ไปนะทรายนะจ๋าไม่ว่าจะเป็นใครโอ้โหใส่แล้วสวยทุกคนนะจ๊ะ
อ่า อ่าฮะ
อย่างแม่เป็นคนมีพุงใช่ไหม
อืม
โอ้โหแต่แม่มั่นใจมากเวลาใส่ทรงนี้
เพราะ
ทำให้แม่ดูมีสะโพกมีเอวแล้วก็เก็บทรงดีแล้วเวลาเคลื่อนตัวนะ
อืม อืม อืม
โอ้โหสบายมากวิ่งตามลูกได้สบายเลย
ใช่แล้วถ้าเกิดแฟนเพจของบักโพเข้าไปที่เพจของเขาเนี่ยแล้วบอกว่าเป็นแฟนเพจของบักโพนอกจากวันนั้นเนี่ยทางร้านเนี่ยทางเพจของเขาเนี่ยจะมีโปรโมชั่นราคาของจีนพิเศษแล้วเนี่ยแฟนเพจของเราจะได้อะไรครับ
ราคาพิเศษแล้ว ถ้าบอกว่าเป็นแฟนเพจบักโพก็จะมีของแถมไปด้วย
บอกได้ไหมว่าเป็นอะไร
อ้าวไปตำกันเองสิ
อ๋อก็ต้องเข้าไปตักเองบอกกันไม่ได้จุจุจุ
ฮัทชอ ใช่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 
นะครับสำหรับร้าน VT Shop นะครับสำหรับผู้หญิงทั้งหลายที่อยากได้จีนที่ใส่แล้วสวยใส่แล้วสบายก็ต้องไปที่ Facebook Page นะครับ VT Shop หรือ IG VT Shop ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปีแล้วค่อยไปลุ้นกันว่าของขวัญพิเศษนั้นคืออะไรบ้าง หวังว่าวันนี้คงจะถูกใจกันนะครับกับ 3 ร้าน 3 ผลิตภัณฑ์ดีๆที่เรานำมาโปรโมทกันวันนี้ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมฝากร้านฝากไลค์กับ
ใช่ครับ
J&T Express Thailand เนี่ยนะฮะไม่ได้มีอยู่แค่
ครับ
3 ร้านนี้นะเข้าไปติดตามกิจกรรมและก็ข่าวสารอื่นๆนะครับผมที่ทาง J&T Express เนี่ยเขาจะจัดเตรียมเอาไว้ให้กับพวกเราอยู่เรื่อยๆได้ที่เพจ J&T Express Thailand และที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์เอาไว้ล่ะคุณจะได้ติดตามข่าวสารดีๆและสำหรับตอนนี้นะครับเรามีข่าวดีให้กับร้านค้าออนไลน์ทั่วประเทศที่ไม่ใช่เฉพาะแค่ร้านค้าที่เรานำมาโปรโมทครับทุกคนพ่อค้าแม่ค้าที่มีร้านค้าออนไลน์ตอนนี้ J&T Express เขามีโปรโมชั่นดีๆให้กับพวกเราทุกคนนั่นก็คือส่งพัสดุ 1 กิโล
1 กิโลเพียง 9.9 บาททุกเสาร์อาทิตย์ค่ะโอ้โหปังปุริเย่ไหมล่ะพ่อ
ปังปุริเย่โอ้กันไม่หยุดจริงๆและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปที่เพจ J&T Express เพื่อรับข่าวสารดีๆพวกนี้เขามีให้คุณตลอดเข้าไปแล้วกดไลค์เอาไว้เลยบอกเลยนะครับว่า J&T Express เนี่ยนะครับผมเขาเนี่ยคอยช่วยดูแลคอยช่วย support ให้ธุรกิจของเรานั้นเนี่ยนะครับผมพุ่งขึ้นไป
ปังปุริเย่ขึ้นไปอีก
Express your online business ให้ก้าวไกลขึ้นไปอีกครับผม
ใช่แล้วค่ะและเขาให้บริการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดฝนตกก็ไม่หยุดแดดออกก็ไม่หยุด อะไรก็ไม่มีการมาหยุดยั้งเขาได้ทั้งนั้น
และที่สำคัญส่งพัสดุถึงมือลูกค้าอย่างรวดเร็วครอบคลุม 928 อำเภอทั่วไทย โอ้โห
โอ
โอ้กันไม่หยุดอ้ย่างแน่นอนครับผม อย่าลืมนะครับผมเข้าไปที่เพจ J&T Express Thailand แล้วไปกดไลค์ให้เขาเลย
และก็ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆอะไรทั้งหลายเลย
วันนี้ที่เราโปรโมทร้านเข้าไป
ครับ
ก็รีบเข้าไป
ใช่
ส่องเข้าไปตำและสั่งซื้อจากเขา และอย่าลืมบอกว่ามาจากแฟนเพจบักโพธิ์นะจ๊ะ จะได้โปรโมชั่นดีโปรโมชั่นดัง โปรโมชั่นปัง โอ้กันแบบไม่หยุดอย่างแน่นอนไปละ
ปังปุริเยปุริเยปุริเย
โอเค วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย